สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งเอาครีบปลาวาฬที่บ้านเอามาโชว์เพื่อนๆนะคะ เห็นไหมเนาะแดด ช่วงบ่ายแดดจะเข้าข้างบ้านเต็มๆนะคะ ที่เลี้ยงต้นไม้ อันนี้เป็นหน่อของครีบปลาวาฬซึ่งตัวแม่เขาจะใหญ่ ใหญ่กว่านี้มากอะ่ะ ใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าเลย แต่นี้พี่กุ้งเลี้ยงในกระถางเล็กแยกหน่อเขามา ซึ่งจะบอกว่าเขาก็มีเสน่ห์นะคะ ด้วยรูปทรงของเขา ตัวนี้ก็จะออกแบบอย่างนี้นะ นิดนึง ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะเปลี่ยนอีกไหม แต่ว่าอยู่อย่างเงี้ยมาหลายเดือนละ นะคะ ก็จะเริ่ม แตกหน่อละ รากก็ทะลุกระถางละนะคะ ตัวนี้ แล้วก็นี่ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นไม้ตระกูลเดียวกับลิ้นมังกรนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ แดดร้อยได้ น้ำปานกลางนะคะ ตัวนี้น้ำเยอะก็ เยอะมากเกินอ่ะ ก็จะทำให้เน่าได้นะคะ นี่ดูสิตัวนี้ทรงเขาสวยอ่ะ พี่กุ้งชอบจัง ชอบตัวนี้ อันนี้เขาเป็นหน่อที่จริงแยกมา แยกเฉพาะตัวนี้มา แล้วก็ เขาให้หน่อมาเป็นตัวนี้ มันตัวนี้สวย พี่กุ้งชอบ น่ารักดี เพิ่งเห็นทรงแปลกๆ เขาก็มีตัวนี้เนาะ ก่อนอันนี้มีทรงน่ารักน่ารักนะ เป็น ครึ่งวงกลมเลยเหมือนแตงอะ แตงผ่าครึ่งอะใบกลมมาก แต่ตัวนั้นขายไปแล้ว <laughs> นะ ก็คิดว่าเราจะได้แบบนั้นอีก ปรากฏว่าไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่เห็นเลยนะ ฟอร์มใบเขาก็มีความหลากหลาย เหมือนกัน อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆชมไงว่า จริงๆแล้วเฮ้ย เลี้ยงไปเลี้ยงมา มันมีความเก๋ ความแปลกตรงนี้ของรูปทรง ซึ่งมันเมื่อก่อนเราเห็นว่ามันก็น่าจะเป็นแบบใบๆแบบนี้เนาะ เนี่ยใบๆแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นใบแบบประมาณนี้ นี่ เหมือนหางปลาวาฬ แดดอะ พี่จะทำยังไงดีเนาะแดด นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ นี่ซึ่งกระถางนี้เป็นต้นแม่ของเขา เห็นว่าใบใหญ่มาก ใบใหญ่ซึ่งก็แจกจ่ายเขาไปเยอะมากๆแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่าให้หน่อค่อนข้างดกเหมือนกัน อันนี้ต้นแม่ก็เหมือนต้นลูกอะแยกออกมาก็ยังไม่ใหญ่ ยังไม่ใหญ่มาก อันนี้ความใหญ่นะก็เกินฝ่ามือพี่กุ้งแล้ว เนี่ยถ้าเกิดปกติแล้วอะความเก๋เขาใบก็จะเป็นแบบแนวเนี้ยหนึ่งใบใช่ไหมเดี๋ยวนะ ตรงนี้แดดดีว่ะ แสงดีตรงนี้แสงได้เดี๋ยวเอามาให้ดูตรงนี้ใหม่ เนี่ยคือ เราก็จะถ้าวิธีการนะถ้าเราจะไปตกแต่งบ้านเนาะเราก็แซะแค่หน่อเนี้ยขึ้นมาแล้วก็ใส่กระถาง ทรงสูงเก๋ๆนะเนี่ยสวยสำหรับใบเนี้ยสวยเลยสำหรับใครจะเอาไปแต่งบ้านแต่งอะไรตัวนี้ก็จะใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวพี่กุ้งเอาตัวลูกมาให้ดูตรงนี้ใหม่ดีกว่า แสงตรงนี้ดีกว่าเยอะเลยนะ โอเค ไปเอาตัวเมื่อกี้มาให้ดูใหม่ละ เพิ่งรู้ว่าแสงตรงนี้ดีกว่าเยอะเลย อันนี้ก็เป็นตัวลูกเขาละค่ะ ที่พี่กุ้งแยกหน่อออกมา ก็ถ้าไปเปลี่ยนใส่กระถางสวยๆก็เก๋นะคะ ตัวลิ้นมังกรตัวนี้ที่จริงเลี้ยงในอาคารก็ได้นะคะ ก็เป็นไม้ค่อนข้างทนนะคะ ทนแล้งได้ อยู่ภายในอาคารก็ได้นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย ฮิตมากเลยอะ <laughs> พี่กุ้งก็ฮิตตามเขานะ แล้วก็เลี้ยง มาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะแจก ขายบ้างแจกบ้างแล้วแต่ขายก็ขายถูกๆอ่ะ ขายประมาณเหมือนแจกฟรีอ่ะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์ม เห็นไหมใบออกจะห่อๆหน่อย ตัวนี้ใบสวยว่ะ ตัวนี้สวยเลย แล้วก็ตัวที่พี่กุ้งบอกเมื่อกี้นะใบเก๋ๆ อันนี้คือแยกออกมาใช่ไหม เมื่อกี้ที่บอกแล้วก็มีใบ ออกมาแบบนี้ น่ารักอ่ะ ดูดิ อย่างนี้เห็นแสงดีหน่อย นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาไม้ฟอกอากาศเลี้ยงง่ายๆนะคะ แล้วก็มีความเก๋มินิมอลนิดนึงนะคะ ก็พี่กุ้งแนะนำเลยนะ ลิ้นมังกรตัว ครีบปลาวาฬเลี้ยงง่ายราคาย่อมเยามากๆเลยตอนนี้นะ แทบจะแจกกันฟรีเลยตอนนี้ อย่างที่พี่กุ้งบอกนะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มา ได้นะคะ พี่กุ้งน่าจะมีแจกให้สัก ไม่น่าจะเกิน 4-5 คน <laughs> เพราะว่า มันอะไรวะ มันยัง พี่กุ้งเพิ่งแยกออกมาแล้วรากมันยังเดินไม่ดี ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ พี่เห็นแล้วเดี๋ยวพี่ว่าจะตัดใบเนี้ยเอาไป เลี้ยงใส่กระถางไว้ในบ้าน ถ้าทางจะสวย นะคะ อันนี้ตัวต้นแม่พันธุ์เขา ที่จริงใหญ่กว่านี้มีนะคะ มันเพิ่ง เน่าตายไป พี่กุ้งให้น้ำเยอะ ช่วงไม่อยู่บ้านก็อัดน้ำไป กลับมาอีกทีเน่า นะคะ ตอนนี้ ถามว่า ช่วยฟอกอากาศประเภทไหน จำไม่ได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ แต่ก็บอกว่าช่วยฟอกอากาศแหละ แต่จริงๆแล้วมันก็ทำให้จิตใจเราสดชื่นขึ้นนะคะ ในบ้านโต๊ะทำงานถ้ามีไม้สีเขียววางไว้สักนิดนึงนะคะ ก็เพิ่มบรรยากาศในการทำงาน แล้วก็ทำให้สายตาของเรา อะไรอะ ไม่ล้านะคะ จ้องมองคอมนานๆ มองสิ่งไหนนานๆ แล้วเปลี่ยนโฟกัสมามองไม้เขียวๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบต้นลิ้นมังกรเหมือนที่พี่กุ้งชอบเนาะ อันนี้เป็นอะไรวะ ครีบปลาวาฬ ตัวครีบปลาวาฬนะคะ ก็นำมาฝากกันเลี้ยงง่ายค่ะ แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ไม้พี่กุ้งเลี้ยงง่ายทุกตัว ใครดูคลิปพี่กุ้งก็จะเห็นว่าพี่กุ้งบอกตลอดว่าเลี้ยงง่ายๆ คือสไตล์พี่อะ พี่ไม่ชอบอะไร ที่มันต้องดูแลยุ่งยาก เราก็อยากได้ ง่ายๆ แต่เราก็ใส่ใจเขา แต่อยู่ในระดับที่เราดูแลเขาไหวนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าง่ายๆแล้วเราก็ทิ้งๆกว้างๆนะง่ายๆของเราคืออ่ะฉันมีแบบนี้ ฉันเลี้ยงเธอแบบนี้เธออยู่กับฉันได้ไหมอ่ะอยู่กับฉันได้ก็อยู่มันก็เลยง่ายสำหรับเรา นะคะ โอเคฝากไว้ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะมีแจกไม่เยอะนะน่าจะไม่กี่คนนะ โอเคนะพี่กุ้งไปแล้วดีกว่า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมพี่กุ้งนะคะสวัสดีค่ะ